พิจารณาเบิ่งดูศีลเป็นของสำคัญเหลือเกิน สีเลนะสุคติงยันติ ศีล ทำให้เกิดสุข สีเลนะสุคติงยันติเจ้าสิสุขได้ก็เพราะเจ้ามีศีล นัตถิสันติสุขังพลัง จิตเจ้าสิสงบได้เยือกเย็นได้เพราะเจ้ามีสมาธิ นัตถิสันติปรมังสุขังเจ้าสิเข้าสู่พระนิพพานอาศัยสติปัญญาพาเดินก้าวหน้า เจ้าจะเข้าพระนิพพานเนี่ยเพราะเจ้าปัญญา พ้นทุกข์ได้เพราะปัญญาบริสุทธิ์เพราะปัญญาลูกเด้อ